ที่จริงนายก็เป็นคนดีนะแต่บางครั้งก็ออกจะทำเกินหน้าที่เทพไปสักหน่อยละอ๋อครับเฮ้ยต้องรู้จักมาเชิญหน้ากับเหตุการณ์ขับขันนั่มันดีกว่านี้สิครับแล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะครับเ,เริ่มจากเริ่มจากอะไรอับออ,ออกกำลังอบอุ่นร่างกายไงล่ะวาอักอยแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่งานนี้ต้องเป็นงัวคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น เหลือเชื่อจริงๆเวลาที่พวกเจ้าทำฟิวชั่นกันไม่ได้เนี่ยก็ดู้ไม่มีพิษสงหมดเขี้ยวหมดเล็บไปเลยทำไมพูดดีเถอะแกทำความเสียหายมากแค่ไหนรู้ตัวไหมบาคิคิดดูแล้วตอนนี้พวกเจ้าไม่คู่ควรไม่คู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไปแล้วถ้าข้าคนึงทิ้งซะก็จะทำฟิวชั่นไม่ได้อีกเริ่มจากเจ้าก่อนก็แล้วกันอะไรนะไอ้ี่คืฟิวชั่นไม่สำเร็จหรือเนี่ย ทำไมจังนี่ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันหมายความว่ายัางไงคาร์ลอธิบายหน่อยสิฉันไม่เข้าใจถามเธอทุกเรื่องเลยฉันจะรู้ได้ยังไงเล่าใจ่ฉันโพสท่านหน้าอายอย่างนั้นอีกสักกี่ครั้งก็เล่าถ้าทำมันอุบาทจะตายไปแกจงใจจะทําให้ฉันเสียหล่อทําให้ฉันขายหน้าใช่ไหมเจ้เาเฮ้ย<ภ>ทำไม<ภ><ภ>หดล,ะขขล่ะคาร์ลอเฮ้ยยังไงไปงี้อ่ะเจะเฮ้ยกลับคืนร่างเดิมซะแล้วละเนี่ยโถยังไม่หายมันเลย ว้ายคุณปู่เอาจากร่างซูเปอร์ไซย่าโวแล้วเหรอคะแกดูถูกเบจิต้าคนนี้มากเกินไปแล้วนี่นี่ทำไมนายตัวยักษใหญ่อะไม่สังเกตไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านายตัวใหญ่อะในขนาดนั้นเองดราก้อนบอลสี่ดาวก็ปรากฏออกมาที่หน้าผากของโงกุลนายยอดมากเบจิต้าฟิวชั่นยาข้าเนอะเหรอข้าไม่ใช่โงกุลและนก็ไม่ใช่เบจิต้า ข้าคือคนที่จะมาจัดการกับเจ้า